Wilaibrands สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วิไลก็จะเอาชุดรุ่นใหม่มาให้คุณแม่ๆได้ชมกันอีกครั้ง ไปรับชมกันเลยค่ะ แล้วเราก็จะ happy ด้วยกันเพราะได้เห็นชุดสวยๆของ Wilaibrands มาค่ะ เริ่มต้นกันที่นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น repeat อีกครั้งหนึ่งนะคะ repeat หมายถึงว่าขายดีมากจนต้องตัดเพิ่มนะคะ ตัวนี้ค่ะ ชื่อรุ่นว่า G005 สีน้ำเงินนะคะ G005 สีน้ำเงิน ตัวลายดอกนะคะ จะเป็นลายดอกยกช่อแบบนี้นะคะ เป็นลายดอกไม้ เรียงราย สายน้ำอยู่บนตัวนะคะ แล้วด้านคอนะคะ ตัวนี้พรีเมียมมากๆ ตรงไหนรู้ไหมแม่ การที่มีคอปาดเล็กๆ แบบนี้นะคะ นี่คอแบบนี้นะ ไม่ว่าแม่จะใส่สร้อยแบบไหนก็สวย จะเป็นสร้อยมุกสร้อยคอทองคำหรือสร้อยรูปแบบอื่นๆนะคะ เป็นสร้อยจี้นะคะ ก็สวย และติดเข็มขัดเพิ่มขึ้นไปนะคะ โห โดดเด่นมากๆนะคะ ถ้าเป็นทรงคอแบบนี้นะคะ แล้วตัวของแขนนะคะ แม่ดู นี่ แขนนะคะจะเป็นลักษณะที่ว่าเป็นแขนกระบอกนะคะ แล้วก็สำหรับคุณแม่ๆนะคะ ที่ต้องการโชว์ข้อมือ โชว์เครื่องประดับนะคะ โห ตัวนี้บอกได้เลยว่าสามารถโชว์เครื่องประดับได้ด้วยนะคะ อย่างนี้คือกำไล Wilaibrands ตัวนี้เป็น2กษัตริย์ค่ะ มีเพชรนะคะ ทองแล้วก็เงินนะคะ 250 บาทค่ะ ตัวเกมไรนะคะ แล้วเสื้อตัวนี้นะคะ เป็นดีไซน์ที่เอาไปใส่กับผ้าถุงแบบไหนก็สวย ตัวนี้เป็นผ้าถุง skinny นะคะ ผ้าถุง skinny หางปลาสวยๆเลยนะคะ นี่ ตัวแรกนะคะจะเป็นสีน้ำเงินนะคะแม่ G005 Wilaibrands นะคะ ชอบใช่ก็ที่นี่ที่เดิมนะคะ สวยงามพระราม 9 LINE @wilaibrands หน้าร้านมีดีกรีที่จอดรถเพียบนะคะ บอกเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นถัดไปกันนะ คุณแม่ ตัวนี้นะคะชอบใช่ยังไงนะคะ รหัส G005 นะคะขายเหนือใครๆ ก็ต้องชุดลูกไม้ Wilaibrands ค่ะ Wilaibrands สวัสดีค่ะ คุณแม่ๆ วันนี้วิไลเอาชุดรุ่นสวยๆมาให้คุณแม่ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่ง ชื่อรุ่นว่า Z011 นะคะ Z011 ตัวนี้นะคะ สีจริงคือสีชมพูกลีบบัวค่ะ ตัวเสื้อเขานะคะ เป็นผ้าลูกไม้นอกอย่างดีคอปาดนะคะ ตัวนี้คอปาดแต่เป็นลายฉลักนะคะ ลายฉลักแบบนี้เลย คุณแม่จะเห็นถึงความลื่นไหลสายน้ำมันเป็นหลักฮวงจุ้ยชั้นดีที่จะทำให้การเงินของเราลื่นไหลนะคะ แม่ดูนะมองเผินๆเสื้อตัวนี้นะคะ เหมือนจะมีลายน้ำไหลตลอดเวลา แม่เห็นถึงความเส้นโค้งของเขาไหมจะมีรอยน้ำไหลตลอดเวลาอย่างนี้นะคะทำให้เงินไหลทองเงินไหลนองทองไหลมาอย่างที่หลวงพ่อท่านสอนนะคะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยรวยเฮงปังเงินทุกคนนะคะ รับรองว่าตัวนี้สวยมากๆ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวแขนนะเป็นแขนระบายด้วย นี่ให้ซูมดูใกล้ๆตัวลูกไม้โหสวยเป๊ะมากนะคะ นี่ปื๊ด นี่ตัวแขนนะคะ เดี๋ยวจะจับแขนให้ชมนะคะ คุณแม่ค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นแขนระบายเล็กๆแบบนี้นะคะ รับรองใส่สบายค่ะ ไม่ฟิตไม่แน่นไม่อึดอัดนะคะ คอแบบนี้นะคะ จะใส่กับสร้อยแบบนี้ก็สวยแล้วก็ไม่อึดอัดคอด้วยค่ะ มีไซส์นะคะ ตอนนี้ M ถึง XL นะคะ M อก 36 L อก 38 แล้วก็ XL อก 40 นะคะ ถ้าคุณแม่ชอบใช้สนใจนะคะ รับเสื้อเดี่ยวกันไปเลยค่ะ ราคา 3,990 บาทค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ เห็นคลิปนี้คุณแม่พูดเลยว่า วันพระสวัสดี Z001 นะคะ รับไปเลยค่ะ ราคาเพียงนะคะ 1,690 บาทนะคะ 1,690 บาท ลายล้ำน้ำไหลสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แขนยาวนะคะ ตัวนี้แต่ไม่ได้ยาวมาก ตัวนี้เลยสอกมานิดหน่อยสำหรับคุณแม่ๆที่อยากจะใส่สร้อยกำไลมือที่จะโชว์ของนะคะ โอ้บอกเลยว่าตัวนี้พรีเมียมมากๆถ้าบอกว่าชอบใช่ยังไงนะคะ อยากจะสั่งซื้อหรือว่าอยากจะติดตาม LINE @วิไลนะคะ ก็ LINE @wilaibrands ค่ะ หรือเบอร์โทร 0953766659 นะคะ มีหน้าร้านมีที่จอดรถมากมายนะคะ นี่ แล้วก็มีเสื้อสวยๆ อีกเยอะมากนะคะ อยากให้คุณแม่นะคะ ได้ชมกันนะคะ รับรองว่าชุดสวยๆ รอเสิร์ฟคุณแม่อยู่นะคะ มีทั้งเสื้อชายเสื้อหญิงนะคะนี่ นะสนใจชอบใช้ก็ LINE @wilaibrands 0953766659 นะคะ กระโปรงตัวนี้เป็นผ้าวาเรนติโนนะคะ 890 บาท แต่พิเศษเฉพาะคุณแม่ๆที่เห็นคลิปนี้เท่านั้นนะคะ ลดทันทีอีก 300 บาทนะคะ เหลือเพียง 590 บาทกันไปเลยจ้า ด้วยรักจากใจ Wilaibrands ค่ะ
มาดูที
Wilaibrands สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับชุด Channel D Wilaibrands ใส่สวยรวยบุญไปกับวิไลนะคะ วันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่เป็นเกรดพรีเมียมของที่ร้านนะคะ มีหลาย ๆ ลูกค้ามาถามว่าอยากได้สีเขียวบ้างอะไรบ้างให้คุณวิไลทำนิดนึง วันนี้วิไลก็ทำแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวค่ะ รหัส Z005 นะคะ ตัวคอแต่งลูกไม้ช่อชัยพฤกษ์ตัวแขนนั้นซ้อนด้วยผ้าออร์แกนดี้แขนสั้นใส่สบายไม่ต้องกังวลเรื่องของว่าต้นแขนใหญ่ต้นแขนเล็กใส่สวยหรือเปล่าใส่สวยแน่นอนค่ะ แถมตัวนี้นะคะมีการซ้อนเชิงด้วยผ้าออร์แกนดี้ช่วยพรางค่ะ ในกรณีต้นแขนใหญ่ต้นแขนเล็กอยากจะบังจักแร้ไม่ให้ดูโป๊เกินไปนะคะ ก็ใช้ผ้าออร์แกนดี้ตัวนี้ในการพลางค่ะ ตัวลูกไม้นะคะ ใช้ลูกไม้นอกดอกเต็มแบบนี้เลยนะคะวิไลซูมใกล้ให้ดูนะคะนี่ ตัวจริงของเขาคือสีเขียวนะคะ สีเขียวค่ะ ลูกไม้เต็มนะคะ ใส่ไม่โป๊ค่ะ ตัวหุ่นตัวนี้นะคะ เป็นหุ่นสีเนื้อให้แม่เห็นไหมคะ ด้านบนเนี่ยจะไม่โป๊เลยนะคะ ตัวนี้มีตั้งแต่ไซส์ M จนถึงไซส์ 4XL แต่อยากจะบอกว่าทำมาไม่เยอะนะคะ เพราะว่าอยากจะให้มันเป็น limited สำหรับลูกค้าที่ชอบที่ใช่และอยากได้นะคะ รับรองว่าตัวนี้สวยมากๆนะคะ นี่ ด้านหลังด้านหน้าสวยหมดหยดย้อยแบบนี้เลย นี่ ลูกไม้เต็มหมดนะคะ บอกเลย Wilaibrands งาน grand เท่านั้น แล้วคอแบบนี้นะแม่นะ มันก็ไม่ปีนจนเกินไป แล้วก็สามารถใส่สร้อยอะไรก็สวยสร้อยมุก 3 ชั้นของที่ร้านเพียง 690 เสื้อตัวนี้นะคะ ราคานะคะ 2,990 แต่ถ้าคุณแม่เห็นคลิปนี้แล้วบอกว่าสวัสดีวันพระ Z005 คุณแม่รับราคาไปเลยค่ะ เสื้อตัวละแค่ 1,590 บาท สามารถเอาไป mix ใส่กับผ้าถุงสีอะไรก็ได้ รับรองว่าสวยมากๆ อย่างตัวนี้นะคะ อย่างเงี้ยเสื้อสีน้ำเงินเสื้อสีเขียวก็ mix กับผ้าถุงแบบนี้ได้นะคะ สนใจชอบใช่นะคะ ก็ Wilaibrands นะคะ 0953766659 หรือ LINE @wilaibrands ที่นี่ที่เดียว Wilaibrands ชุดสวยจริงอลังการต้องงานบุญ งานมงคล งานการกุศล Wilaibrands ไม่มีพลาดเลยนะคะ รุ่นนี้ใส่สวยเป๊ะปังมากๆค่ะ แล้วก็มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ด้วยรักจากใจ Wilaibrands ค่ะ Wilaibrands มาอีกครั้งค่ะ วันนี้มารีวิวรุ่น G005 สีแดงแรงเพลิงแบบนี้ให้คุณแม่ได้ชมกัน วันนี้นะคะ วิไลเอาชุดที่รสสแมนแตนสุดๆ มาให้คุณแม่ได้ชมกันอีกหนึ่งชุด ชื่อรุ่นว่า G005 ทรงนี้นะคะจะเป็นทรงแขนกระบอกใส่แล้วดูเรียบร้อยสุดหรู แต่ไม่ดูกระโหลกกะลาแน่นอน เพราะว่าตัวนี้นะคะแม่เป็นคอปาดเล็กๆ แบบนี้จะใส่กับสร้อยแบบไหนก็สวยเวอร์นะคะ ตัวลูกไม้นะคะใช้ลูกไม้นอกอย่างดี เย็บซับในตะข่าย2ชั้นใส่สบายๆเป็นทรงเข้ารูปค่ะ ใส่แล้วสวยเสียเป๊ะปังนะคะ มีด้วยกัน2สีค่ะ จะเป็นรุ่นสีแดงวายแบบนี้นะคะ แม่ดูนะซับในด้านหน้านะคะ วิไลทำเป็นทรงหัวใจให้ด้วยแบบรอยอกเห็นไหมแม่นะแม่เห็นรอยอกใช่ไหมเนี่ยตรงนี้รอยอกรอยอกเป็นอย่างนี้เนอะด้านในเป็นซับในรับรองพรีเมียมไม่โป๊ด้านแขนนะคะเป็นลูกไม้พรีเมียมอย่างดีแบบนี้นะคะ คุณแม่ขาดูซะก่อนรับรองใส่ยังไงก็ไม่โป๊แล้วมีตะข่ายด้านในซับให้อีกทีหนึ่งเป็นทรงเข้ารูปสวยสุดๆค่ะ มาด้วยกัน2สีที่เมื่อกี้วิไลอธิบายไปแล้วก็คือจะเป็นสีน้ำเงินตัวนี้นะคะ จะบอกเลยว่าเอาไปใส่กับผ้าถุงสีไหนก็สวยนะคะ แล้วก็ตัวนี้แขนไม่ยาวมาก คุณแม่ก็สามารถที่จะเอาใส่กำไลสร้อยข้อมือแบบนี้ได้นะคะ นี่เราก็ใส่กับผ้าถุงสกินนี่สีทองแบบนี้ได้นะคะ ผ้าถุงสกินนี่ขอบคุณค่ะสำหรับคำถามคุณแม่นะคะ590 บาทเท่านั้นยืดได้จนถึงสะโพก40เลยนะคะ ตัวนี้ใส่ได้ตั้งแต่ไซส์ M นะคะ สะโพกประมาณแบบ36แล้วยืดไปได้อีก4นิ้วนะคะก็เป็นแบบว่าลูกเป็นผ้าสกินนี่นะคะ แล้วก็ตัวเสื้อนะคะ G005 นะคะ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีแดงนะคะ หรือถ้าคุณแม่จะซื้อยกชุดนะคะ เป็นเสื้อและกระโปรงสีเดียวกันก็ย่อมทำได้นะคะ ซึ่งสีน้ำเงินก็จะมีเสื้อสีน้ำเงินและกระโปรงสีน้ำเงินค่ะ สีแดงก็จะเป็นเสื้อสีแดงและกระโปรงสีแดงนะคะ จะบอกว่ารุ่นนี้นะคะ ยกชุดเอาไปเลยค่ะ 3,990 บาทนะคะ ได้เสื้อลูกไม้สวยๆกระโปรงเป๊ะๆแบบนี้เป็นผ้าไหมอิตาลีทั้งชุดนะคะ ตัวซับในวิไลก็ใช้ผ้าไหมอิตาลีนะแม่นะ แล้วก็การตัดเย็บแบบเกรดห้องเสื้อ แต่ถ้าคุณแม่เห็นคลิปนี้นะคะ แล้วทักมาที่ นี่เลย LINE @wilaibrands หรือโทร 0953766659 บอกว่าดูไลฟ์วันพระรหัส G005 ก็จะมีสีน้ำเงิน กับสีแดงตัวนี้นะคะ เอาไปเลยค่ะ ราคาชุดนะคะ ได้เสื้อและกระโปรงสีเดียวกันแบบนี้เป๊ะๆสวยๆปังๆเลยนะคะ ในราคาเพียง 1,890 บาท หรือคุณแม่จะบอกว่าเอ๊ะกระโปรงผ้าไหมอิตาลีแม่ไม่อยากได้ ก็อยากจะได้เป็นเสื้อกับกระโปรงผ้า skinny แบบนี้วิไลก็จัดให้ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากได้รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า G005 นะคะ ทักแชท add ไลน์มาได้ที่นี่เลย LINE @wilaibrands 0953766659 ด้วยรักจากใจ Wilaibrands Wilaibrands สวัสดีค่ะ อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นสุดหรูของที่ร้านนะคะ ชื่อรุ่นว่า G005 รุ่นนี้ repeat แล้ว repeat อีกนะคะ ตัวจริงของเขานะคะจะเป็นสีแดงไวน์นะคะ สีแดงเข้มๆสุดหรูสุดพรีเมียม คอจะเป็นคอปาดเล็กนะคะ รับรองค่ะคุณแม่ว่าเสื้อแบบนี้นะคะ ไม่ว่าคุณแม่จะใส่เป็นสร้อยแบบไหนก็สวย อย่างที่วิไลรีวิวไปแล้วนะคะ ว่าสำหรับสร้อยที่เป็นแบบว่าสร้อยเพชรสร้อยทองก็ใส่สวยสำหรับคอแบบนี้เดี๋ยววิไลเบรนให้ดูนะคะนี่ ถ้าเป็นสีน้ำเงินนะคะนี่เป็นสร้อย3ชั้นเป็นลักษณะเสื้อคอเดียวกันนะคะ เห็นไหมสวยเป๊ะปังนะคะ ชื่อรหัส G005 นะคะ นี่